สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า หลังจากตักบาตรแล้วพี่น้องเอ้ย กะอันเจ๊ตวนกับทางศรีสะเกษเฮาเนาะ แล้วมาเต้นข้าวแขวด้วย ครั้งแรกของนางแม่นบ่นี่
ลง
คั่วข้าวตอกแตกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของนางที่คั่วข้าวตอกแตกเนาะ งามนะบ่จัก อ้าย อุ้ย งามอีหลี ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เอาออกแล้วแม่พาน่ะ
เบิ่งหา เบิ่งหาเอ้ย โอเคแล้ว โอเคแล้ว งามแล้ว งามแล้ว
โอ้ย เฮาก็งามคือกัน
โอ้ ลูกสาวสองคนเฮ็ดให้งามเนาะ คั่วข้าวตอกแตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักกะลิ เบิ่ง เฮาเบิ่งก่อน เฮาเบิ่งของเจ๊ตวนเนี่ย อันนี้ของเจ๊ตวนพี่น้องเอ้ย ต่อไปเอื้อยรองมาศรีสะเกษเฮา โอ้ งามแต่เนาะ
ยังไปวันนี้อีดำ ไปเลยสิมาครับ
เจ้าสิคั่วซะบ่ เจ้าสิคั่วกะคั่ว เออ ลูกหลาน
กินซะก่อน ถ้าเอาออกก่อน วันนี้ไฟมาให้
แพทย์มาคั่วนะแม่ คั่วข้าวตอกแตก เออ หลานชายเพิ่นมาคั่วข้าวตอกแตก ต้องมีคนมาคุมนะเฮ้ย มันคั่วบ่เป็นนะ บ่มีคำว่ารีบ เจ๊แป เจ๊จะแปขายจิหล่อ
โอ้ย คือน้อยคือดีแท้ชัวร์น่ะ
ไปยามมันบ่งาม ไปยามมันอาย เพิ่นยังอายมึงเฮ้ย
ขะล้นซะก่อน ขะล้นมันแตกซะก่อน จังอัด ขะล้นไฟ
ใส่อีกวะ โอ้ย ใส่อีกวะ
ใส่อีก
โอ้ย โอ้ย บ่ได้นะจิหล่อ สั่งเจ๊แปมาเลยพี่น้องเอ้ย ต้นละบาท
ขะล้น ขะล้น แล้วพวกอัดให้มันแตก กูจังอัดทีเดียว มันจะงาม
อันนี้จะเป็นแกงนะพี่น้องเนาะ แกงปอดกระดูกเนื้องัวเนาะ หม้อใหญ่เลย
ให้เห็นแต่ลง
ตัดภาพมาหาเจ๊ต้อ ทางบ้านน้องสโนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ไผดึงจะมา
มาเอง
ให้แต่บักดำนะมาอยู่ประจำการเดือนหนึ่งแหละ
ให้แต่บักดำนั่นมานอนอยู่นี่ น้ำก็บ่อาบ
เมื่อแล้วก็ให้ได้เงินน่ะ
ฮะ
ได้เงินแล้วก็วิ่ง บ่เห็นน่ะ
จักลูกอีอันใด
เออ เจ๊ดำจัดการมันเลย
สบายดีพี่น้อง สัวคือแม่นค่ะ
หึ
แกงน่ะก็สิเราเองไม่ใช่สั่งมา
ว่าสิไปเอาเองเหรอวะ
บ่
พี่น้องเอ้ย ไผสัว ไผงามพี่น้อง
ไผงามพี่น้องเม้นมาบอกเขาได้เลย ทางสิบอกเขาเอง เม้นมานะ แต่ว่า เอ้ย เออ
ไปก็ได้ผัวเลย
เออ ว่ากันนะพวกอะ เฮ้ย
ต้องได้ผัวเขาอะ
แม่นความเขายอมฮับคำนี้เนาะพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน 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 โอ้ เจ๊แปรเฮา
ฮ้อน ฮ้อน ออกมา เอาออกแต่ไฟแล้วก็ฮ้อนแน่นี่
โอ้ย เอา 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 ขนมมากิน
ฮ้อน
ลูกเต้าลูกหลานผู้ใดอยาก อ้าย มัน โอ้ย โอ้ เจ็บ โอ้ เจ๊แปรมันก็ขัวงามเฮ้ย แม่น้องโพซีเฮานี่ก็ได้ ลูกหลานขัวข้าวตอกแตกเพิ่นเว้ย อ้ายบอก
งามๆ ให้งามทุกคนเด้อ ลูกหลานก็
ให้งามเบิดทุกคนเด้อ
อ้าว ลูกหลานแต่ละคน มันจะว่าป้าแล้ว
มึงก็เอาลงไปกำหนึ่ง ให้ตวนบอก ตวนบอกหลาน
อย่าเอาใส่กำใหญ่หลาย
อย่าหลาย อย่าหลาย
ให้มันเฮ็ดบัดนี้
ให้มันแตกแน่นี่ ให้มันแตกอัด ให้มันแตกซะก่อน มันแตก
ไปเอาแล้วว่าบ่มี
น่าจะเย็น
ทีมงาน
มันแตก แตก แตก
มางัวเข้ามามึงนะ ตกลงบ่ได้บวชมันบ่ ฮะ เออ ตกลงมาอีหลี เออ ตกลงเจ๊ดำสิมีเหลนหลานน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยินดีกับเจ๊ดำด้วยนะจ๊ะ เจ๊ดำมาบอกกูบ่ได้ไปตีไปเตอกับเขาดอกแน่น่ะนะ อ้าว
พ่อแต่แม่เขาได้เฮ้ย
<laughs> พ่อแม่ไม่เลี้ยงเองนะเฮ้ย เจ๊ดำเฒ่าแล้วเด้
หากัดไปได้มื้อนี้มื้อเจอน้ำฮ้อนได้
ตกลงนางน่ะบวชบ่ได้มันเนี่ย เมียมารอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ ลูกสาวหลาเจ๊ดำเฮา
มันแตกตบๆ ในหนึ่งจากงม
ถ่านบ่มีเลย
โอ้ย ไปสถานที่มันก็ใหม่แล้วเนาะ โอ้ ลูกชาย ลูกชายหลาเจ๊ใส่เด็กมาบังกล้องผู้ขาเลย ลูกหลานเตรียมขัวข้าว รู้สึกว่าเจ๊ตวน เจ๊แปร แล้วก็ศรีสะเกษเฮางามแล้ว งาม
อัด อัด
อัดบัดนี้
ฮ้อนบัดนี้
รอลุ้นพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็สิเป็นครัวปลาเนาะ
ไฟน้ำ จับปลาหมอน้ำ จับปลาหมอฮ้อน ฮ้อน
เฮ็ดแต่หม้อป๊อกเว้ย หม้อต๊อก
ลงใส่ไฟ
ลาบได้
ขั้วข้าวตอกแตกโอ้ เอ็งว่าบักเสียงเมียงมันใส่ข้าวหลายเกินเอ็งว่า
ใส่
เออฮุบฮุบบ่ได้บ่เต็มกำหั่นนะ
โอ้ยลงหนนะ
เออ ยังบ่ได้แล้ว
เอ้ยโต
ไปนั่งกินข้าวแล้ว
หัวแล้วไง
เฮ้ยป๊อก
ยังบ่
กินเลยต้องมาทันเห็ดเนี่ย
เพราะว่ามันขากเด้อป๊อกกับตอกมันไปถือพี่นางได้ตอกน่ะ
แค่ตอกเขาหากัน
โอ้ไปตอกไปกินข้าวฮะ ไปกินข้าว
สักไว้สักไว้ไพ่นะจ๊ะ
ย่างมาบ่
พ่อ
อ้าว เขามาโทษให้เขามาให้เขาไปเอา
ไพ่เป็นยังเอาลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแตกอยู่ห่ะ ขะล้นน้ำ เขย่าเขย่าน้ำติล่ะ เออ
จะใส่ร้ายขวด
โอ้ยพอน้ำแข็งก็งามเนาะ งามคือกันพี่น้องเอ้ย ลุกหลานมานี่
มามามา
เอาลูก
ให้แม่ก่อน
เอาลูกกกลูกกก
แม่มีเวียกไป
เออลูกกกบาดนี้
ไหม
ไปเสียงเมียงเบิดแล้ว
เฮ้ยหลานชายว่าไหมว่าซั่น
โอ้คนให้ก็ยืนให้กำลังใจนี่ก็เพียบเลยเนาะ
เพิ่นให้กำลังใจคนผู้หลายแท้เลย
เออจังไงโตก็เลยสั่นเฮ็ด
เอาให้มันแต่งงามๆได้เลยเอ้ยคือเพิ่นให้กำลังใจนี่ได้
เอออย่าไปให้อายนะเฮ้ยลูกกกซ้ำ
อย่าไปให้ลูกอายได้
เออ ขั้วข้าวตอกแตก เจดามันงามอยู่แล้วขนาดขัวห้องอีแม่นะยังงาม อย่าไปให้ลูกสาวกกขายขี้หน้าเลยอย่ามั่งเอ้ย <laughs> บักเสื้อไอ้เจดำกูว่ามันอยากโซ่แล้วนี่เฮ้ยเอ้ย มันงอยๆแล้วนี่
เมื่อคืนเมื่อวาน
กัดกัน
นี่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 
สงสัยสีขาวอยู่พี่น้องเอ้ยงามเฮ้ยดำมึงก็บ่ขายขี้หน้าเด้อเฮ้ย มึงก็น้ำหนึ่งสำลูกกกเลยแหละ
ดำแต่ซื่อได้นะเฮ้ย
ดำที่ซื่อค่ะ งามเลยเฮ้ย อุ้ย คักแล้ว คักแล้วเฮ้ย ป้าโถ งาม
เกิดมายังบ่เคยขัวจักเทื่อ
อ้าว รอลุ้นลูกสาวหล่าเด้อพี่น้อง มาแท็กเขา อย่ากำหลายเด้อ
เอาลงกำหนึ่ง
อย่าเข้าหลาย เอาได้เดียว ไอ้ อย่ากำให้ใหญ่หลาย
เอากำใหญ่ เอากำใหญ่
พอ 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 เออ ลูกชายหล่าชายเด็กบาดนี้ โอ้ ก็สิหมดเตะหม้อ
ใบผักบัวอยู่จ้ะ
โอ้ ใบบัวเบิด
ไม่ใช่โหยนะ
ใส่แกงยังก่อน
เจ้าซอยใส่ลาบเบิดบ่วะ
เออ ซอยไว้ก็เอามาโหย
มันปนกันน้อยเลย
เป๊ปซี่
ไปไม่โดดเลย
ไป
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
ผู้สาวเพิ่นก็น้อยๆ น่ะ ตวนมาคุมเด้อ แล้วมัน อันนี้
ไก่น้อย
เฮาสิรอลุ้นลูกสาวหล่า แม่ใหญ่มั่งเนาะเฮา นางว่าบ่เคยขัว แต่ได้ว่างานอีแม่มันก็บ่ขัวเลย เขย่าน้ำ หำ เขย่าน้ำ เออ
เบิ่งหลานชายแพงแล้ว
เออ หลานชายแพงแล้วพี่น้อง
สิคงสิได้เรื่องอยู่
เออ
มา
ออกมาแต่ไผทำมานี่ ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนเลย
เออ งามอยู่นะมันก็ได้ หลานชายหล่าแม่ใหญ่มั่งเพิ่น อย่าพา
เบิ่งเด้อ อย่าเฮ็ดอันชิ้นน้อยเลยเด้อ เออ
โอ้ คักแล้ว คักแล้ว
ไปเบิ่งบัดนี้
เบิ่งหาสาวดู โอ้ งามกว่าหมู่เลยเฮ้ย บานเลยน่ะ อ่านอีหลี ไปเทใส่
ร้อยบัดนี้ เอา เอาพาหมอ
งามเฮ้ย งามแล้ว มันสิออกบานๆ เด้อ
ใส่อีกหน่อยนึง กำใส่อีก
พอ หม้อนี้ก็สิได้ลาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ลูก
หลานสาวฮัก หลานสาว
เออ หลานสาว หลานสาวแพง อีลอย ยังมาสั่งอีลอยอยู่ อีลอยก็จัดไปลูก พ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้มันสบายดีบัดนี้